สวัสดีวันนี้มาที่วัดสาขา อีกครั้งหนึ่ง คราวที่แล้วเราก็มา วันนี้เรามาตามตามต่อ นะครับที่วัดสาขา
ไม่มืดอ่ะ พลายชมพู
อ่า สมุทรปราการ
นี่ไงแม่นี่ กล้า ประวัติบุญกล้า วัดสาขลา อ่าวันนี้วันที่สามมิถุนายนเป็นวันหยุด เพราะว่า อ่ามาทำบุญ เอาใหม่เอาใหม่ สามมิถุนายน
ที่เดิม
อืม
บอกเดิมนั่นแหละ
อ่ามานั่งที่เดิมเสื้อสีเดิม
เสื้อสีเดิมแต่แมส
จะใส่แมส
ไม่วันนั้นไม่เคยใส่แมสวันนี้ใส่แมสได้ยินไหม
<laughs> ใจเย็น
อ่าวันนั้นอะใส่แมสวันนี้ไม่ได้ใส่ วันนั้นไม่ได้ใส่แมสแต่วันนี้ใส่แมส
อ่าใส่แมสใส่แมส มีคนมาเขียนใหม่ ที่เขียนตัวใหม่แล้ววะ สองห้าสี่สามอะไรไม่รู้เออ ขอหวยใช่ไหม อ่ะ นี่มันจะเอียงนะ เจดีย์นี่เอียง อืมเอียง เฮ้ย
หนึ่งศูนย์ใช่ไหม
หนึ่งศูนย์
พลิกกลับนะใช่
เออ หนึ่งศูนย์ อ่ะ มันตัวเดียวเอาอีกตัวเหอะ
ไม่เอา เพราะว่ามันมีคู่เยอะ
อ่ะเอาคนละอัน คนละอันเหมือนเดิม อืม สองสาม คราวนี้ไม่ตรง
ถ้าใหญ่ตัวมันจะเป็นสี่
อ่า อ่าสอง หนึ่งศูนย์กับสองสาม วันที่สาม อืม ไป เจดีย์เอียง อันนี้มันสองห้าสี่ สองห้าสี่สามแล้วนะ
หอมเพราะว่า ปูกันได้จนหอมไปหมดเลย
เออ อืม อืม วัดสาขา
สมุทรปราการ
สามมิถุนายน เซมซีได้หนึ่งศูนย์สองสาม
เอียง
พระสังฆจายมหาลาภ เจดีย์นี่คือนี่ตรง โทรศัพท์ตรง เจดีย์เอียงถ้าเอียงมันจะเป็นอย่างนี้ พอเอียงโทรศัพท์กับตรงครับนี่คือโทรศัพท์ตรง อ่าโทรศัพท์ตรงเจดีย์จะเอียง เก่าแล้วไง เจดีย์ตรง สังเกตมันจะเอียงฮะ เนี่ย ดูซุ้มดูซุ้มนี่ ซุ้มตัวนี้เนี่ยจะตรงใช่ไหมนะปึ๊บอ่า ซุ้มนี่ตรง แต่ตัวเจดีย์จะเอียง นะครับเจดีย์เอียงหรือเจดีย์เอ็น นะครับ วันนี้เป็นที่สามมิถุนายน หกแปด ได้หนึ่งศูนย์ กับสองสาม ยิงกล้ายิงกล้าโอเค